ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครที่มีชื่อว่าฮันแชรยอง อันเนี้ยเป็นเพียงแค่ชื่อเรียกสั้นๆของน้อง ชื่อเต็มๆของน้องคือฮันแชรยอง จินตหรา นาตาชา โรมานอฟ เรามาดูกันที่ความสามารถกันดีกว่า บอกเลยว่าความสามารถของน้อง ยาวและเยอะ ไม่แพ้กับชื่อเลย ใครจะเล่นน้องอ่ะ เอาจริงๆนะ ตั้งสติก่อนสตาร์ท ความสามารถมันเยอะจริง เธอมันเยอะจริงๆ มาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยนะ เมื่อเริ่ม turn ของเราก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างพื้นที่ปฏิบัติการในพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามแบบสุ่ม ถ้าฝั่งตรงข้ามสร้าง landmark ก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างพื้นที่ปฏิบัติการเพิ่ม พื้นที่ปฏิบัติการสร้างได้สูงสุด ห้า อัน เมื่อเราตกพื้นที่ปฏิบัติการมันก็จะทำการใช้ระเบิดควัน ระเบิดควันก็คือเมื่อเราไปตกพื้นที่ที่มีระเบิดควัน เราจะไม่เสียค่าผ่านทางนะ ระเบิดควันจะอยู่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ ระเบิดควันจะอยู่ได้สาม turn แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไปตกที่ระเบิดควัน ระเบิดควันก็จะหายไปนะ เมื่อเราตกพื้นที่ปฏิบัติการเราก็จะได้รับไอเทมเฉพาะตัวด้วยนะ มันจะมีทั้งหมดสามความสามารถ บอกเลยว่าเราต้องสุ่ม ความสามารถแรกเมื่อเราทอยเต๋าก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกได้ว่าเราอ่ะจะทอยไปข้างหน้าหรือทอยไปข้างหลัง ถ้าทอยผ่านฝั่งตรงข้ามก็จะเตะไปยังพื้นที่ของตัวเองแบบสุ่ม มีผลหนึ่ง turn นะ แต่ถ้า double ก็จะมีผลสอง turn ความสามารถที่สองใน turn ของเรา ถ้าเราไปตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังคุก ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดที่อยู่ในแถวเดียวกันกับเรา แล้วก็ได้รับค่าก่อสร้างคืน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถที่สามใน turn ของเรา ถ้าเราตกพื้นที่ของตัวเองมันจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายภายในแถวนะ แล้วก็ทอยเต๋าต่ออีกครั้ง นั่นเป็นเพียงแค่ skill แรก มาต่อกันที่ skill ที่สองกันเลย เมื่อฝั่งตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยความแม่นยำของการคุมเต๋า จะลดความแม่นยำการคุมเต๋าของฝั่งตรงข้ามลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มให้ตัวเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn turn ของเราถ้าเราตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการ์ดดวงที่กำหนด การ์ดดวงก็จะมียึดพื้นที่และส่วนลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็บอกแล้วว่าความสามารถมันเยอะจริงๆ ความสามารถของฮันแชรยองก็เหมือนกับเวอร์ชัน Dark นะ แต่ว่าจะถูก nerf เปอร์เซ็นต์ nerf อะไรบ้าง nerf skill แรก จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งตรงข้ามสร้าง landmark สุ่มสร้างพื้นที่ปฏิบัติการ จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองก็จะโดน nerf หนักหน่อยนะ เมื่อฝั่งตรงข้ามเคลื่อนย้ายมันจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยความแม่นยำของการคุมเต่าใช่ไหม เขา nerf จาก แปดสิบ เหลือเพียงแค่ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ และตัดความสามารถรับการ์ดดวงทิ้งไปเลย ก็คือ nerf หนักจริงๆอะ วิธีการตามหาก็เป็นแบบแพ็กการ์ดสองร้อยนะ เราจะต้องไปสุ่มหาปืน A หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างละสองใบเพื่อมาแลกเป็นปืน S ฮันแชยองเวอร์ชั่นปกติใช้ปืน A บวก หนึ่ง สอง สาม และการ์ด S หนึ่งใบ ฮันแชยองเวอร์ชั่น Dark ก็ใช้ A บวก หนึ่ง สอง สาม แต่การ์ด S จะใช้ทั้งหมด สาม ใบ อีเวนต์นี้สามารถ fix ได้นะ ถ้าเอา A กับ A รวมกันก็จะมีโอกาสได้รับ A บวก หนึ่ง สอง สาม และการ์ด S แต่ถ้าเอา A บวกกับ A บวกรวมกันก็จะมีโอกาสได้รับฮันแชรยอง ควีนอิซาเบล มูฮุน บีฮยองลัง เนวาน่าที่ถูกปลุก แรปเปอร์เอลล่า ราชินีเพลงร็อก ดักลูเซียก็มา พาโกลเด้นมาด้วย โกลเด้นเทพีอุน ทุกเว้นเลย ตามหลอกหลอนทุกเว้น มีโอกาสได้รับไอดอลซันนี่ด้วยนะ อย่าลืม มีกิจกรรมอีเวนต์ท่องแผนที่มาด้วยนะ กิจกรรมนี้เขาจะแบ่งเป็นสองรอบด้วยกัน รอบแรกเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก รอบที่สองจะเริ่มวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึงวันที่ สาม วิธีการทำกิจกรรมนี้ก็คือในวันที่ ยี่สิบสี่ เราจะต้องไปเล่นแผนที่โลกชนะ สาม ครั้ง ครั้งแรกได้ ห้าสิบ เพชร ครั้งที่สองได้ ห้าสิบ เพชร ครั้งที่สามได้ตาประทับ B ในวันที่ ยี่สิบห้า เราต้องไปเล่นแผนที่อุโมงค์น้ำชนะ สาม ครั้ง ครั้งแรกได้ หนึ่งร้อย เพชร ครั้งที่สองได้ สามร้อย ลูกอมดาว ครั้งที่สามได้ตาประทับ B วันที่ ยี่สิบหก เราจะต้องมาเล่น มาเล่น วันที่ ยี่สิบหก เราจะต้องมาเล่นแผนที่อารีนาชนะ สาม ครั้งเหมือนเดิมนะ ครั้งแรกได้ สามร้อย ลูกอมดาว ครั้งที่สองได้ หนึ่งร้อย เพชร ครั้งที่สามได้ตาประทับ B ตาประทับถ้าเราสะสมครบ สาม อัน สามารถเอามาแลกเป็นลูกบาศก์เพชรได้นะ จะสุ่ม หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน แลกได้ สอง ครั้ง สะสมครบ หก อันก็สุ่ม สามร้อย เพชร ถึง หนึ่งพัน แลกได้ หนึ่ง ครั้ง มีอีเวนต์พิเศษต้อนรับการกลับมาของหนูเอื้อย กิจกรรมนี้เกี่ยวกับการล็อกอิน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม การล็อกอินจะมี สอง ช่วงเวลานะ คือช่วงเช้า ช่วงเช้าจะเริ่มตั้งแต่ตีสามถึง สิบ นาฬิกา ช่วงบ่ายเริ่มตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา การโกยพิเศษฉันไม่แน่ใจว่ามันโกยอะไร แต่มันจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามถึง สิบเจ็ด นาฬิกา ทีนี้เราก็มาดูกันว่าวันไหนล็อกอินช่วงไหน วันที่ ยี่สิบหก ล็อกอินช่วงบ่ายนะ ของรางวัลจะเป็นลูกบาศก์เพชร แล้วก็โกยทอง เอ๊ะ ก็คือโกยทองใช่ไหม ขอทำความเข้าใจแป๊บ โอเค โอเค เข้าใจแล้วเธอ คือวันไหนที่ล็อกอินช่วงบ่าย จะได้โกยพิเศษ โกยพิเศษคือการโกยทอง ไม่มีเพชร เขาไม่เขียนบอกนะ เขาเขียนแต่ว่าโกยทอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ช่วงเช้าได้รับแสงเหนือธรรมชาติ วันที่ ยี่สิบแปด ช่วงเช้าแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต วันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงบ่ายได้รับลูกบาศก์เพชรแล้วก็โกยทอง วันที่ สามสิบ ช่วงเช้ากล่องอัญมณีพิเศษ วันที่ หนึ่ง พฤษภาช่วงเช้าได้รับ ห้าหมื่น ทอง วันที่ สอง พฤษภาช่วงบ่ายได้รับลูกบาศก์เพชรแล้วก็โกยทอง เรามาสรุปอีเวนต์เลยละกันเธอ อีเวนต์นี้ฉันคงจะไม่ได้ทำนะ เหตุผลหลักคือไม่มีเพชร เหตุผลที่สองคืออีเวนต์น่ะมันค่อนข้างที่จะยาก มองจากดาวอังคารลงมายังรู้เลย เหตุผลที่สามคือเรื่องความสามารถ เรื่องความสามารถของน้องไม่ได้แย่ แต่เธอถ้าเธอจะเล่นจริงๆ เธอต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท ความสามารถมันเยอะ น้องมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือการสุ่ม ความสามารถหนึ่งในสามนั่นแหละ ถ้าถามว่าอีเวนต์นี้ควรทำดีไหม ฉันจะขอแบ่งเป็นสองทางเลือก ถ้าเธอเลือกโมเดล สามารถทำได้เลย ลุยเต็มที่ แต่ยั้งหน่อยก็ดีนะ ถ้ามันยากเกินไป แต่ถ้าอยากได้ก็เต็มที่เลยก็ได้ หรือจะเก็บไว้รอทำเลหลังก็ได้ อันนี้แล้วแต่เธอจะตัดสินใจ ส่วนทางเลือกที่สองคือความสามารถ ถ้าเลือกความสามารถ สามารถข้ามไปก่อนได้ ความสามารถของน้องอ่ะ มันไม่ได้แย่ แต่ฉันจัดให้น้องอยู่ในระดับกลางๆ ความสามารถของน้องอ่ะ มันเยอะจริง แต่ว่าเราจะหวังผลตายตัวไม่ได้ ตรงความสามารถสุ่มหนึ่งในสามนี่แหละ เราต้องเน้นการโจมตีจากจี้เครื่องราง ความสามารถที่หวังผลได้จริงๆอ่ะ มันเป็นการยื้อเกม ถ้าข้ามได้ก็สามารถข้ามไปก่อนนะ เพราะว่าในอนาคตน่ะ ตัวละครที่โหดอย่างบิสกิต รอที่จะจ่อเข้าอยู่ ใครที่มีปัญหากับดาร์กซิก ใครที่มีปัญหากับนีออน รอบิสกิตเลยเธอ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม